สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิพัฒน์สกุลพอง เลขที่ ห้า ม สี่ทับสิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องไทยกับสงครามโลกครั้งที่สองครับ ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองกับไทยเนี่ย เราไปดูความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่สองกันก่อนเลยนะครับ ความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามเบ็ดเสร็จ เอ่อประมาณว่าการทำสงครามที่รัฐเกี่ยวข้องมีการใช้ทรัพยากรและอาวุธที่ตนเอง มีทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัดเพื่อทำลายรัฐศัตรูครับ ครั้งสำคัญครั้งที่สองของโลกถัดจากสงครามครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นราว ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ โดยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นการรบระหว่างประเทศอักษะ อักษะเนี่ยจะมีเยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น ที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ กับกลุ่มประเทศสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษ ฝรั่งเศส และอเมริกา เรามาเข้าเรื่องไทยกับสงครามโลกครั้งที่สองกันเลยนะครับ ประเทศไทยได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยรัฐบาลภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามตกลงยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นใช้ประเทศไทยเป็นเส้นทางไปประเทศมาเลเซียและพม่า ต่อมารัฐบาลไทยได้ลงนามกติกาสัญญาทางทหารระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และกติกาสัญญาพันธมิตรระหว่างประเทศ อันนำสู่การที่ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ครับ หลังจากที่ประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา แล้ว จอมพลป.พิบูลได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งคณะรัฐมนตรี โดยถอดถอน นายปรีดีพนมยงค์ ซึ่งมีนโยบายคัดค้านเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วแต่งตั้งให้นายปรีดีพนมยงค์เป็นหนึ่งในคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากจุดนั้นเอง ในเวลาต่อมานายปรีดีพนมยงค์ได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทยในประเทศขึ้นเพื่อต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นและรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ขณะเดียวกันได้มีกลุ่มข้าราชการและชนชั้นนำของประเทศไทย ที่อยู่ในต่างประเทศและไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลไทย ที่รัฐบาลไทยประกาศเข้าร่วมกับสงครามโลกโดยอยู่ฝ่ายญี่ปุ่น ดังนั้น หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชจึงได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทย ในประเทศสหรัฐอเมริกา และหม่อมเจ้า สุภสุภสวัสดิ์ วงศ์สนิท สวัสดิ์วัฒน์ ได้ก่อตั้งกลุ่มเสรีไทยขึ้นในประเทศอังกฤษ ทั้งกลุ่มเสรีใน สหรัฐอเมริกาและในอังกฤษได้มีนักเรียนไทยเข้าร่วม ด้วยเพื่อดำเนินการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามและกองทัพญี่ปุ่นในไทยครับ มันก็เป็นที่น่าสนใจที่ว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงประเทศไทยซึ่งประกาศเข้าร่วมกับญี่ปุ่นและประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา แต่ฝ่ายผู้นำไทยนั้นมีความพยายามที่จะทำให้ประเทศพ้นจากสถานะฝ่ายแพ้สงครามเช่นเดียวกับญี่ปุ่น ดังนั้น นายปรีดีพนมยงค์ได้กล่าวว่า เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้สงคราม ตน หรือนายปรีดีนะครับ ในฐานะหนึ่งในผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ใช้วิธีประกาศบรมราชโองการ ใน ปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าการประกาศสงครามของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามให้ถือเป็นโมฆะ โดยความพยายามของฝ่ายนายปรีดีพนมยงค์ ที่จะให้การ ประกาศสงครามในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะได้ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงที่นายปรีดี และกลุ่มเสรีไทยเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามและกองทัพญี่ปุ่น โดยนายปรีดีได้มอบหมายให้นาย จำกัดพลางกูล เป็นผู้แทนของคณะเสรีไทย เดินทางไปติดต่อกับสัมพันธมิตรเพื่อแจ้งให้สัมพันธมิตรทราบว่ามีคณะเสรีไทยภายในประเทศและทำให้สัมพันธมิตรรับรองและความและช่วยเหลือคณะเสรีไทยครับจบการเสนอครับผม สวัสดีครับ